สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพาคุณผู้ชมไปพบกับภาพวาดที่ร่ำลือกันว่ามีอาถรรพ์ต้องคำสาป มีภาพอะไรบ้าง ไปชมกันค่ะ ภาพที่หนึ่งชื่อว่าภาพ The Hands Resist Him วาดโดยบิล สโตนแฮม ภาพอาถรรพ์ชิ้นนี้ว่ากันว่าใครที่ได้ครอบครอง จะต้องจบชีวิตลงก่อนวัยอันควร เริ่มตั้งแต่ผู้นำภาพวาดดังกล่าวไปจัดแสดง ไปจนถึงเจ้าของแกลเลอรี่ เจ้าของภาพที่ซื้อต่อไป และนักวิจารณ์ผู้เขียนถึงภาพวาดนี้เป็นคนแรก ต่างก็ทยอยเสียชีวิตลงกันจนหมด ภาพวาดนี้วาดโดยจิตรกรจากแคลิฟอร์เนีย ชื่อว่าบิล สโตนแฮม ในปีค.ศ. 1972 เป็นภาพเด็กผู้ชายและตุ๊กตาผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเขา ทั้งสองยืนอยู่หน้าประตูกระจก หากสังเกตดีๆ หลังประตูกระจกจะมีมือที่ดูเหมือนอยากจะเอื้อมไปหาเด็กทั้งสอง แต่ก็ถูกกั้นด้วยกระจก ตามคำบอกเล่าของจิตรกร ร่างของเด็กชายในภาพก็คือภาพวาดของเขาเองเมื่อตอนอายุ5 ขวบ บิลบอกว่าประตูกระจกในภาพวาดคือส่วนที่แยกระหว่างโลกแห่งความจริงกับโลกแห่งความฝัน ในขณะเดียวกัน ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆที่อยู่ข้างบิลเป็นผู้นำทางในโลกแห่งความฝัน และมือที่อยู่เบื้องหลังประตูกระจก ก็เป็นตัวแทนของชีวิตจากอีกโลกหนึ่งที่ต้องการจะดึงเขาเข้าไปข้างใน ภาพวาดนี้ถูกเปลี่ยนเจ้าของมาเรื่อยๆ ซึ่งเจ้าของคนสุดท้ายได้ประมูลภาพวาดนี้บนเว็บไซต์ eBay ในคำบรรยายภาพกล่าวว่า ภาพวาดนี้เป็นภาพวาดที่มีประสบการณ์อันน่าสะพรึงกลัว ว่ากันว่าลูกสาวสองคนของเจ้าของภาพวาดนี้ ที่มีอายุ4 ขวบและขวบครึ่ง เคยเห็นร่างของเด็กผู้ชายกับตุ๊กตาที่ยืนอยู่ข้างๆ ต่อสู้กันเอง และพวกเขายังบอกด้วยว่า ตุ๊กตาในภาพเคยออกมาจากภาพวาด และเดินไปมาในตอนกลางคืน ในที่สุดภาพวาดก็ถูกขายในราคาถึง 1,025 ดอลลาร์สหรัฐ โดยเจ้าของแกลเลอรี่ในแกรนด์เรพิด มิชิแกน สหรัฐอเมริกาค่ะ 2. ภาพ The Anguish Man ไม่ทราบชื่อศิลปินนะคะ ภาพนี้ เป็นภาพวาดที่ค่อนข้างลึกลับ เพราะว่าไม่รู้ว่าใครวาด วาดทำไม และวาดตั้งแต่เมื่อไหร่ บุคคลในภาพนี้ดูเหมือนเขากำลังมีความคับแค้นใจอะไรบางอย่างกับใครบางคน เจ้าของภาพชื่อว่าชอนโรบินสัน เขาได้รับมรดกจากย่าของเขา ตอนที่เธอมอบบ้านหลังนี้ให้กับชอน เธอได้เตือนหลานว่า ภาพวาดนี้อันตรายมาก มันเป็นภาพวาดที่มาจากเลือดของจิตรกรผสมกับสีที่ใช้วาดภาพทั่วไป หลังจากวาดภาพนี้แล้ว จิตรกรก็ฆ่าตัวตาย ก็ไม่รู้ว่าทำไมคุณย่าของชอนถึงยังเก็บภาพไว้นะคะ ย่าของชอนเล่าว่าตอนที่ภาพวาดอยู่กับเธอ เธอมักจะเจอเหตุการณ์แปลกๆ เช่น ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากภาพวาด บางครั้งเธอก็เห็นเงาของผู้ชายปรากฏขึ้นอย่างฉับพลัน แล้วก็หายไป ในที่สุดเธอจึงนำภาพวาดนี้ไปเก็บไว้ในห้องใต้หลังคา ชอนซึ่งอยากจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณย่าของเขาพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ชอนจึงนำภาพวาดกลับไปที่บ้านของเขา หลังจากนั้นไม่นาน ครอบครัวของชอนก็เริ่มประสบกับเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆ เริ่มจากลูกชายที่ตกบันไดอย่างลึกลับ ภรรยาที่ทุกคืนจะรู้สึกว่ามีคนมาสางผมให้ จนในที่สุด ชอนก็เลยตัดสินใจนำภาพกลับไปเก็บไว้ที่ห้องใต้หลังคาตามเดิม 3. ภาพ The Crying Boy เขียนโดยบรูโน่ อามาดิโอ ในปีค.ศ. 1985 หนังสือพิมพ์ The Sun ของอังกฤษได้รายงานข่าวเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งในยอร์กเชียร์ ทุกอย่างเผาวอดเป็นจุน ยกเว้นภาพวาดเด็กชายตัวน้อยที่กำลังร้องไห้น้ำตาไหลเป็นทาง ภาพนี้กลับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลย ตำนานที่มาของภาพวาดนี้ถูกเล่าต่อกันมา2เรื่องค่ะ เรื่องที่1ก็คือเล่ากันว่ามีจิตรกรท่านหนึ่งได้รับอุปการะเด็กชายที่น่าสงสารที่เห็นพ่อแม่ตายในกองเพลิง จิตรกรได้นำเด็กมาเลี้ยงดูอย่างดี และก็วาดภาพของเด็กคนนี้ออกมาหลายภาพ และทุกภาพเป็นภาพเด็กกำลังร้องไห้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เล่าถึงกันก็คือ เป็นเรื่องของจิตรกรใจร้ายที่อยากจะได้ภาพเด็กร้องไห้ เขาจึงทั้งทุบตีแล้วก็ทรมาน เพื่อให้เด็กร้องไห้ให้น้ำตาไหล ด้วยเหตุนี้เองจึงเชื่อกันว่าเด็กๆเหล่านี้พากันสาปแช่งผู้ที่ทำให้พวกเขาต้องเจ็บปวด จนกลายเป็นที่มาของตำนานภาพดังกล่าว ความน่ากลัวของภาพวาดนี้ คือหลายบ้านในประเทศทางแถบยุโรปที่มีภาพเด็กร้องไห้นี้ มักจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ และที่เหมือนกันก็คือ ไฟไม่สามารถทำอะไรภาพวาดนี้ได้ แม้มีคนพยายามที่จะเผารูปภาพเหล่านี้ทิ้ง แต่ภาพเหล่านี้กลับไม่เป็นอะไรเลย จนเรื่องนี้กลายมาเป็นตำนานเล่าลือกันอย่างรวดเร็ว และก็ยาวนานมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ภาพที่ 4 ชื่อภาพ Love Letters โดยริชาร์ดคิง ภาพวาดนี้ถูกแขวนไว้ในโรงแรมที่เมืองออสติน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นภาพวาดของเด็กหญิงชื่อว่าซาเมนธาลูกสาวของท่านวุฒิสภาสหรัฐ ที่เสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะว่าเธอพลัดตกจากบันไดขณะวิ่งไล่เก็บลูกบอล เชื่อกันว่าเธอได้สิงอยู่ในภาพนี้ เพราะทั้งแขกและพนักงานโรงแรม มักจะเจอเรื่องราวประหลาดในภาพ แขกที่เข้าพักหลายคนอ้างว่า ได้เห็นเด็กผู้หญิงในภาพวาดเปลี่ยนสีหน้าของเธอเองได้ และแขกแต่ละคนก็เห็นสีหน้าที่แตกต่างกันไป บางคนแค่มองไปที่ภาพวาดก็มีอาการเวียนหัว แล้วก็รู้สึกป่วยขึ้นมาทันที ภาพวาดนี้เป็นภาพต้องสาปที่มีพลังงานชั่วร้ายอยู่ หรือเป็นแค่ภาพวาดธรรมดา ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ 5. ภาพ The Dead Mother โดยเอ็ดเวิร์ด มันส์ผู้ที่ได้ชมภาพนี้อ้างว่าเห็นดวงตาของเด็กหญิง กรอกมองมายังพวกเขา บ้างก็บอกว่าได้ยินเสียงผ้าปูเตียงเสียดสีกันไปมา ราวกับว่ามีอะไรกำลังเคลื่อนไหวอยู่บนนั้น ภาพวาดนี้แสดงให้เห็นช่วงเวลาแห่งความตายของแม่ และมีลูกสาวที่อยู่ใกล้ๆกำลังยืนเอามือปิดหู เป็นภาพที่วาดโดยเอ็ดเวิร์ด มันส์มองดูก็เหมือนภาพวาดธรรมดา แต่คนที่เคยมองภาพวาดนี้ บอกว่าเด็กผู้หญิงในภาพดูเหมือนมีชีวิต ตาของเด็กผู้หญิงในภาพจะมองตามคุณไปทุกที่ และยังมีเหตุการณ์ลึกลับอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับภาพวาดนี้คือ การได้ยินเสียงแปลกๆออกมาจากภาพวาด บางคนก็บอกว่าผ้าห่มในภาพวาดนี้เลื่อนขยับตามการเคลื่อนไหวของเด็ก และยังมีเสียงเสียดสีกันไปมาของผ้าปูเตียงในภาพด้วย คุณผู้ชมเองรู้สึกอึดอัด หรือว่ากลัวภาพไหนมากที่สุดก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ จบคลิปในวันนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ